เอ๊ะบรรยากาศชั่งน้ำหนักนี่ครับบรรยากาศหน้าตาชั่งครับโอ้โหตัวเล็กตัวน้อยครบครันเอา
มาขึ้นเลยลูก
เพชรภูผาชั่งน้ำหนัก
นี่ครับ
อ๋อนี่มาแทนนะ
สามสิบเจ็ดผ่าน
อ่าเรียบร้อย
อ่า เนี่ยเพชรภูผาป่ะ
มาใหม่
คู่ที่เจ็ด
นี่นะเขียนนี่เพชรภูผานะ
มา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 
เพชรภูผาเลยเพชรภูผาเลยเพชรภูผาแดงเลย
ไปด้วยกันแดงเงิน
มาใหม่มาใหม่มาใหม่เอามาใหม่
อ่าอ่านี่มาใหม่
เอา อ่าจอน
อ่าอันนี้มาใหม่
แต่มันผ่านแล้วแหละกินได้เลยตัวนี้กินได้เลย
มามา มารอมาเลยครับมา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 เด็กเด็กเด็กน้อยมาเลย อนาคตของชาติทั้งนั้นดูแล้วนะ กูเอกใช่ไหม
คุยครับ
สามคู่บนใหญ่
รุ่นนี้รัง
ตรงนี้นำชั่งน้ำหนัก
รุ่นนี้รังครับร้อยยี่สิบเก้าครับ
อายุเก้าผ่าน
ผ่านฉลุยครับโอ้โห
ไปดูไปดูลูก
ชกเกียนดาวเขานะครับเกียนดาวมาแล้วนะครับวันนี้ร้อยห้านะครับออกทีวีวันนี้ช่อง ทู โฟร์ ยู ครับ
เกียง ร้อยห้าผ่าน
ผ่านฉลุยครับนี่พันล้านวันนี้เจอกับกังปีน้อยร้อยสาม
ร้อยสามจุดเก้า
เกินจุดเก้า
ไปร้อยสี่ลดหนึ่งลูกไป
อ่ะ
เก้า
อ๋อไฟฟ้าวันนี้เจอกับยอดมังกรสามสิบเก้าโลเอา
สามสิบเก้าไอ้สามสิบแปดจุดแปดผ่าน
สามสิบแปดจุดแปดครับ ไปพันล้านร้อยสอง
เพชรพันล้าน
เจอกับเจมส์ศักดิ์
ร้อยสองจุดสองไปเยี่ยวโดดๆนิดนึงลูกมันจะสาดมาเนี่ย
อ่ะจุดที่สอง
ตอนนั้นเก่งอยู่ ได้ลูก ขาด ร้อยสองผ่าน
ร้อยสองกับสี่หก เจมส์ศักดิ์
ชั่งน้ำหนัก
สามสิบเก้าจุดห้า โอ้ย เกินนะ
สี่สิบจุดสองลดจุดสอง
จุดสองครับ
เดียว
แม่ตามหาอยู่พอดี สามสิบเจ็ดโล วันนี้เจอกับเพชรมรกตเอาขึ้นเลย นี่ครับ
จุดจุดขีดหนึ่ง
เกินนิดนึง ให้ชีไปปะหนักล่าสุดตอนนี้ครับ หกโมงสี่สิบนาทีมวยมันสนั่นเมืองบวกขอหลักบุญครับอังคารที่สิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับมวยเด็กล้วนๆครับ คู่เอกนี้เอาชุดใหญ่มาครับเพชรน้ำเอกกับรุ่งนิรันดร์ ส่วนคู่ที่สิบก็สามสิบเก้าจุดห้าโล อ่ะมาดูคู่แรกเปิดหัวไว้ด้วยเพชรอะตอมนะเกียรติจำรูนครับร้อยหนึ่งหนึ่งร้อยกับร้อยหนึ่งเพชรอะตอมร้อยเนอะมาร้อยร้อยจุดหนึ่งผ่านฉลุยครับ เจอกับเพชรหลวงครับเพชรหลวงพอหลักบุญครับนี่เจ้าของที่เชื่อ ศึกนี้นะครับมาร้อยหนึ่งจุดเจ็ดลดจุดเจ็ดยังไม่ผ่าน คู่ที่สองมาแล้วครับมวยโซเชียลครับเกรียนดาวครับนี่นักวิเคราะห์วิจารณ์มวยด้วยแล้วก็ชกมวยด้วยนะวันนี้ร้อยห้าครับมาเกินไปหนึ่งจุดเจ็ดมาร้อยหกจุดเจ็ดเกรียนดาว เห็นว่าที่ตาชั่งที่บ้านนี่เสียนะฮะเกิน เจอกับยอดนักรบครับ
ถ่ายรูปยังถ่ายรูปยัง
ยอดนักรบศิษย์สารวัตรหนึ่งก็มาร้อยห้าตามพิกัด
ไอ้ชาติชายถ่ายรูปยัง
ส่วนคู่รองนี่เป็นกังปีน้อยครับกังปีน้อยศิษย์ออสพิบูลครับร้อยสาม มาพอดีครับเขาเจอกับคุณพันล้านครับนี่คุณพันล้าน หรือว่าเจ้าสิงห์ชุมพลเพชรพรหมคุณมวย คุณมวยไทยยิมครับร้อยสี่เกินไปหนึ่งปอนด์ยังไม่ผ่านส่วนคู่เอกก็เป็นเพชรน้ำเอกครับ เพชรน้ำเอกสอเปรมบุตรร้อยยี่สิบเก้าวันนี้เขาเจอกับรุ่งนิรันดร์ครับ รุ่งนิรันดร์อวังหินก็มาร้อยยี่สิบแปดจุดคู่ห้าครับเพชรพันล้านครับร้อยสองปอนด์เพชรพันล้านนี่เกียรติทอฟันมาตามพิกัดเจอกับเจมส์ศักดิ์ เจมส์ศักดิ์สิทธิ์แสนเชิงก็
ใหม่ๆเลยนี่
มาร้อยสองตามพิกัด
ไปไม่ถึงปีนี่
ส่วนคู่หกก็ตะวันฉายครับ
ใหม่ๆ
ตะวันฉายมวยหูทวีศักดิ์เล็กก็มาสามสิบเอ็ดกิโลตามพิกัดก้องพิภพเล็กนี่ก้องพิภพเล็กสิทธิ์สารวัตรหนึ่งก็ มาสามสิบจุดเจ็ด คู่ที่เจ็ดนี่มาใหม่นะฮะมาใหม่เห็นว่าเกินอยู่นิดนึงมาใหม่ฮีโร่ อะไรนะนายโออ่าสามสิบเจ็ดโลนี่เจอกับเพชรบุรพา เพชรบุรพาเกียรติจำรูนครับมาสามสิบเจ็ดตามพิกัด ส่วนคู่ที่แปดครับเพชรชาติชายครับสามสิบเจ็ดโลมาสามสิบเจ็ดจุดหนึ่งเพชรชาติชาย อ๋อห่วงชื่อกรุ๊ปนี่มาแล้วนี่ห่วงชื่อกรุ๊ป วันนี้ก็เจอกับเพชรมรกตนะฮะเพชรมรกตสิทธิ์วัชรชัย มาสามเจ็ดพอดี ส่วนคู่เก้าก็ไฟฟ้าครับนี่ไฟฟ้าปอกัมปนาทฟาร์ม คู่นี้ก็สามสิบเก้าโลมาสามสิบแปดจุดแปดส่วนคู่ชกยอดมังกรครับยอดมังกรวอวันนิมิตนี่ มาสามสิบเก้าจุดสามเกินไปจุดสาม ส่วนคู่เอกช่วงสองครับยอดโพทองนี่พอหลักบุญ อันนี้ก็ร้อยชกกันสามเก้าจุดห้ากับสี่สิบนะหรือว่าหนึ่งร้อยปอนด์กับร้อยหนึ่งเข้ามาสามสิบเก้าจุดสาม ส่วนคู่ชกโคตรเจ๋ง สิทธิ์เถินเชิงยังไม่มา ไอ้โคตรเจ๋ง
มาแล้วแล้ว
สิทธิ์เถินเชิงมาสี่สิบจุดสองเกินไปจุดสอง
เหลือเหลือแค่คนเดียวละมาใหม่
นี่ เหลือมาใหม่กันแล้วนี่คือทั้งหมดทั้งมวลเช้านี้อ้าวมวยรักมวยชอบวันนี้ผมให้สองตัวพอเพราะว่าไม่ค่อยรู้จักมวยเอาเป็นคู่นี้แล้วกันคู่ระหว่างเกรียนดาวกับยอดนักรบวันนี้เกรียนดาวนี่ก็เพศครบเครื่องนะยอดนักรบนี่ก็เพศชกมวยมาเยอะผมดูวันนี้ต้นๆนี่ กินเกรียนดาวยากหน่อยนะท้ายๆผมดูน่าจะพลิกนะวันนี้ วัดกันที่พละกำลังผมยังชอบที่ยอดนักรบวันนี้ส่วนคู่เอกวันนี้คู่ขี้สูสีเหลือเกินสำหรับเพชรน้ำเอกกับรุ่งนิรันดร์นี่นะเพชรน้ำเอกนี่ก็ชกมวยมาเป็นร้อยนะรุ่งนิรันดร์นี่ก็เยี่ยมกันอันนี้ก็ฝีมือด้วยกันทั้งคู่นะ แม่สภาพร่างกายดูว่าเช้าดูดีด้วยกันทั้งคู่นะแต่ผมยังชอบที่อ่ะรุ่งนิรันดร์วันนี้น่าจะบทบี้ไอ้เจ้าเพชรน้ำเอกไปสนุกอีกคู่หนึ่งออกสองตัวพอวันนี้ ออกที่วันนี้มันยังชอบไปที่นี่ฮะ กังปีน้อย เอ้ยไม่ใช่คู่เกียนดาวชอบยอดนักรบกับรุ่งนิรันดร์สองตัวคู่ท้ายก็จัดไปที่ยอดโพทองครับนี่ทั้งหมดทั้งมวลเช้านี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สามตัวตรงสามตัวตรง
ครับ